ณตอนนี้นะครับ Hiya Toys ก็ได้ปล่อยภาพของ Hiya Toys Godzilla Evolved Version นะครับจาก Godzilla Kong The New Empire มาแล้ว โดยตัว figure นะครับก็จะเห็นได้ว่าพี่ก๊อตเราเนี่ยอกใหญ่และเอวบางร่างน้อยนะครับพร้อมกับหน้าท้องที่หายคอดลงไปนะครับ ซึ่งส่วนตัวมองแล้วไม่สวยเลยนะครับ <laughs> เอาเป็นว่ายังไงถ้าใครชอบก็รอเปิด pre ในไทยกันนะครับ ยังไงก็คงมีตัวแทนมาเปิด pre อยู่แล้ว ส่วนตัวผมนะคงจะข้ามเจ้าตัวนี้ไปนะครับ น่าจะไม่ได้เก็บดูทรงแล้วเนี่ยเพราะรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกใจขนาดนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าในหนังนะมันดูสมส่วนกว่านี้เยอะเลยนะครับ รู้สึกว่ามันไม่ได้คอดขนาดนั้นนะรู้สึกว่าหน้าท้องไม่ได้เว้าขนาดนั้นอ่ะหรือผมอาจจะคิดไปเองวะเอาเป็นว่ายังไงผมก็จะรอดูทาง S P I ก่อนนะครับว่าพี่เกตทำออกมาดีไหมนะครับ แต่ถ้าทำออกมาแล้วหน้าไม่เหมือนในหนังผมก็คงจะไม่เอาทั้งตัวนะครับ ผมอาจจะอินดี้นะครับไปซื้อ RG ก็กันดั้มแทนอะไรอย่างนี้นะ <laughs> เอาเป็นว่าก็รอดูแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ผมพชดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย